สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับมาตลาดนัดโคกระบือนะครับสหายเขิ้งนะครับเป็นตลาดนัดโคกระบือนะครับอยู่ที่บ้านกุดกระสูเก้ากอยนะครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูบ้านเฮานะครับกับทางมาจากอำเภอสุวรรณคูหานาด้านนะครับมาทางไปหนองบัวนะครับก็สิเห็นตลาดนัดโคกระบือนะครับอยู่กลางทุ่งนานะครับซึ่งมื้อนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำให้หน้าเพื่อนนะครับเป็นคนรู้จักกันนะครับผมก็สิได้เข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในไอ้ตลาดนัดเพื่อนนะครับก็สิมีนายฮ้อยจากพื้นที่ต่างๆใกล้เคียงนะครับมากันเยอะแยะประจำนะครับทุกวันศุกร์นะครับสำหรับตลาดนัดเพื่อนนะครับเพื่อนก็จะจัดทุกวันศุกร์นะครับในมื้อเช้านะครับก็สิมีนายฮ้อยนะครับนำวัวนำควายนะครับมาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งบรรยากาศภายในกันนะครับสำหรับตลาดนัดโคกระบือสหายเขิ้งนะครับ นี่ครับหน้าเคิงนะครับเจ้าของตลาดนัดโคกระบือนะครับช็อต
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะ
ครับ
วันศุกร์ก็เอ่อสิมีงัวมีควายเข้ามาประจำทุกวันศุกร์อยู่นี่มีนัดกันทุกมื้อทุกวันศุกร์
ครับ ครับ เปิดมาโดนไปแล้วนะ
นี่ได้สองปีแล้วครับ
สองปีแล้วนะครับ
สองปีแล้ว
อยู่ที่บ้านเก้ากอยนะครับ
บ้านเก้ากอย อำเภอนากลางหนองบัวลำภู
ครับ
ผู้ใดสนใจ
ครับ
อยากซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยง บ่ผิดหวังครับ
เขามาได้ครับเขามาได้ที่
ครับราคาถูกความนี่ครับ
อืมครับผม
นายฮ้อยมันเป็นต้นมันเป็นต้นทางของอ่า ต้นทางของการเลี้ยงโคโคกระบือโคงัว
ครับ
อ่าต้นทุนมันมาจากอ่าอ่าชาวบ้าน
ครับ
ชาวบ้านซื้ออ่าซื้อไปเลี้ยงแล้วก็ อ่าตัวได้อ้วนก็เอามาขาย
ครับ
ขายให้นายฮ้อยแล้วก็มาขายต่อกันไปมันเป็นต้น
ครับผม
ต้นทาง
อ่านะครับ
คนสวยๆงามๆให้คิดเบิ่งครับเนี่ยครับ คนสวยๆงามๆเพิ่นยังมาซื้องัวซื้อควายขายควายครับเนี่ยครับเพิ่นเป็นนายฮ้อยแม่อ่าอันเป็นเป็นแม่ฮ้อย
ครับผมทุกมือนี่ แม่ห้อยอันนี้แม่ห้อยนะครับ
<laughs> แม่ฮ้อยนี่นะครับว่าน่ะ
ปกติเขาเจียนแต่นายห้อยเห็นปะ
เออเบิ่งได้อ
อันนี้มาเป็นมาจากอำเภอบ้านผือนะครับ
อ่า เอ่อราคาเท่าไหร่ครับ
ได้ถาม
ห้าสิบเจ็ดเสีย
ห้าสิบเจ็ดมันมีลูกบ่
เออ
แม่นซื้อไปไว้แน่
อ๋อมีลูกอีกตัวนึงบ่
อ๋อ พ่วงสามในตัวนี้นะครับ
มันพ่วงสามลูกอยู่ในท้องอีกเด้
เอาไปเสีย
โคมแม่ลูกนะครับ <laughs> นี่ครับโคมแม่ลูกนะครับ เปิดขึ้นเปิดไว้ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับเพิ่นก็มาจากหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นงัวเป็นควายนะครับ เพิ่นก็สิเอามาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับ อันนี้ควายคู่หนึ่งนะครับ มาจากอำเภอใดครับนี่
มาจากบ้านผือจ้ะ
จากมันผือนะครับอำเภอมันผือมาหลายนะครับนี่ อันนี้เป็นควายแม่ลูกป่ะครับหรือว่าไงครับ
เป็นอันเอื้อยกับน้อง
เอื้อกับน้อง เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่คู่นี้
เจ็ดหมื่น
คู่หนึ่งมันป่ะครับ
จ้ะ
อืมเจ็ดสิบนะครับคู่นี้จากอำเภอบ้านผือนะครับ มาประจำป่ะครับนี่
ก็มาอยู่เรื่อยอยู่จ้ะ
มาอยู่เรื่อยนะครับเนาะ ครับผม คู่นี้นะครับงัวเอื้อยน้องนะครับ เปิดไปที่เจ็ดสิบนะครับ มาเบิ้งทางนี้นะครับกำลังต่อราคากันดูเดือดนะครับ
ผมมีเงินนั่นอีผมมีเงิน
มาเบิ้ง
อะไรบ่มีเงินสำคัญซื้อแล้ว
นี่ครับ บรรยากาศการ
มันมีเงินสำคัญ
ต่อราคากัน
ใครแต่ทั้งหน้าแม่ง
เพิ่นต่อราคาตัวใดครับนี่ ตัวพุ่นบ่
ครับครับตัวเทิง
อืมเปิดไว้เปิดไว้ให้เลยครับ
เฉียวน้ำเพิ่นสามสิบห้าครับ
เปิดเปิด
สามสิบห้า
ผมไม่สามพันห้าบาท
<laughs> โอ้ต่อกันโหดเลยครับ
เอาแม่บ่
เอาอยู่ครับ
ขั้นผมไปซื้องัวแล้วบ่ซื้อได้ปฏิว่าผมบ่เล่นนี่
เอาสี่พันเจ็ดสี่ผมวะ
บ่บ่ผมขอมาเลยไป
วะเศร้าขาย
เอายังไงเลย
ดูสี่พันมาขาย
โอ้บ่บ่ม่วนเถอะวะ
เชื่อกันเชื่อ
<laughs> นี่แหละครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้จักตัวครับพ่อมัน
ได้สามตัวครับผม
ได้สามตัวทั้งควายตัวหนึ่ง
ได้ครับได้บ่ได้ไปตัวซื้องัวนี่ครับคุย
อ๋อมื่อนี้มาเอาอย่างเดียวครับมื่อนี้
มาเอาอย่างเดียวมามามาเอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาเงินสด
นี่จ่ายกัน
เอาไปเยี่ยมเขาดิ
สดๆเลยนะครับตกลงกันเรียบร้อยนะครับ
เอาทอดมาลอยนึงกูจะไปให้เองนะห้าอย่างมั้งได้หลายเรื่องเพราะมือฟาดก็หูดิบ่
มาเบิ้งตัวนี้นะครับเออนี่ตัวนี้มาจากไหนครับนี่
มาจากหนองบัวครับมาแต่กุฎินจีครับตัวนี้
จากน้อง บุญจี
ครับ
โอ้เอามาเมื่อนี้เอามาตัวครับ ตัวเดียว
เอามาตัวเดียวครับ
โอ้โหเปิดไว้ให้เลยครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าโอ้โหอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยครับ ตัวใหญ่เลยตัวนี้
กล้วยงามครับ
ครับควายงามหกสิบห้าเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
มาประจำเลยไหมครับเนี่ย
มาประจำครับ มาประจำ
ไอ้แถวบัวบ้านเฮามีตลาดจากหม่องครับ
มีอยู่ตลาดกุดซูตลาดแล้วก็ตลาดนากลางแล้วก็ตลาดศรีบุญเรืองครับ
สีบุญเรืองคือใหญ่สุดนี่คือสีบุญเรืองครับ
ครับแถวแถวนี้นะ
อืม
แล้วก็วันเสาร์นี่สิมีบ้านเทียมอุดร
อ๋อครับก็คืออยู่เขตแถวสุวรรณหน้ากลางเฮานี่ก็ชื่อตรงนี้บ้านสุขเนาะนี่ครับโอ้ตัวใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับออกมาจากอำเภอใดครับ
จากกันสุวรรณเฮานี่แหละครับ
อ๋ออำเภอสุวรรณบ้านเฮานี่บ่
เอออยู่ตำบลนาดี
อยู่ตำบลนาดีนะครับมื้อนี้เอามาคู่หนึงบ่ครับ
ครับ ครับผม
เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
เออห้าสิบเก้าครับตัวนี้
ห้าสิบเก้าคู่
สอง
ตัวละ
สองตัวครับ
สองตัวห้าสิบเก้า
แม่น
โอ้ราคาดีเลยนะครับ
เออบ่เว้าแพงเลย
ครับ
เออ
อืมอยู่บ้านนาดีบ้านห้อยเนาะ
ครับอยู่โนนสำราญครับ
ครับ คันสนใจติดต่อบอกเบอร์ไว้นะครับ
ศูนย์แปดห้า เจ็ดสี่ศูนย์ห้าเก้าสี่หก
ครับพ่อยังครับ
เพราะไอ้ห้อยมืด
ห้อยมืดนะครับนะ
ครับผม
เปิดไปหาสิบ เปิดไป
ห้า ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าคู่หนึงนะครับ
ครับผม
คันสนใจก็ติดติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ
ครับผม
พ่อตัวไอ้นะครับบ้านน้ำมันน้อยนะครับเพิ่นเอาควายงามมาเมื่อนี้เปิดไว้นะครับพ่อตัวนี้
หกหมื่นล่ะ
เปิดไว้หกหมื่นนะครับ อันต่อรองกันได้นะครับนี่
ได้ได้ได้
มันนี่เอามาสองตัวป่ะครับ
สองตัวลูกล่ะ
มันนี่เอามาทั้งหมดสองตัวครับอันนั้นก็ราคาเดียวกันป่ะครับ
ราคาเดียวกัน
หกเปิดไว้หกสิบนะครับหกหมื่น นะครับของงาม สนใจก็ติดต่อพ่ออ้อยได้นะครับบ้านน้ำมันน้อยนะครับเขามา อ่าเยี่ยมชมเขามาเบิ่งกันได้นะครับ เป็นกับมีควายงามเขามาตลอดเนาะ
มีมี ตัวหนึงอยู่บ้านผลให้งามแม่กับลูกหล่ะพ่อบ่มา
ครับ ครับไอพ่อมาจากทางไหนครับ
มาจากแถวนี้แหละครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านหนองแสงยัง
บ้านหนองแสงหนองบัวลำพูบ้านเฮาเนาะ
ครับ
มื้อนี้เอามาตัวนึง
มาตัวหนึ่ง
ครับเปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดได้สี่ห้าครับ
สี่สิบห้านะครับคันผู้ใดสนใจก็ขอเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ครับเอ่อศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดห้าแปดศูนย์หกแปดสาม
ครับผม
พอพอทุ่นครับ
พ่อทุนนะครับ
ครับ
คันผู้ใดสนอ่าผู้ใดสนใจก็ตามเบอร์ติดต่อได้นะครับอยู่หนองแสงย่างชุ่มนะครับ
มีหลายตัว
มีหลายตัวอยู่นะครับมื้อนี้เอามาตัวเดียวเนาะ
ครับครับ
ก็มาเป็นประจำอยู่นะครับ
ครับกับว่าประจำมาเลยครับ
บ่ประจำมันใด
ครับ
อ๋อครับ
มาเรื่อยๆอยู่
ครับครับแต่ว่าก็มาเรื่อยคันผู้ใดอ่าสนใจก็ติดตามไปที่คอกเพิ่นได้นะครับ
ครับโทรได้เลยครับ
ครับผมได้กันแล้วครับคู่นี้ ตัวใดครับนี่ ตัวนี้ได้กันเท่าไหร่ครับ
เพิ่นไปสามสิบหกนึงน่ะ
สามสิบหก
ครับ
อืม
สามสิบหก
เอามาสองตัวครับ
มาสองตัว
มาสองตัวออกตัวหนึ่งโอ้มานมานมาน
ขาดนั่นแล้วซื้อ
ขาดวะครับ
หกสิบแปดพุ่นน่ะ
โอ้
มาน่ะแต่ว่าขายเพิ่นไปว่า
ครับขายกันกันเองราคากันเองเนาะอยู่นี่
แบ่งกันไป ครับผม
พ่อมาจากอำเภอใดครับนี่
จากสุวรรณนี่แหละครับ
จากสุวรรณนะครับ
เพื่อเดียวกัน
อ๋ออำเภอเดียวกันเนาะ ได้ออกไปตัวหนึ่งครับสามสิบหก
สามสิบหกครับสามสิบหก
โอ้ราคากันเองนะครับอยู่นี่
เดี๋ยวตัวนี้อยู่สามสิบเอ็ดเนี่ยเพิ่นให้สามสิบขาย ยังขายขาดทุนยังขาดออกไปเนี่ย
<laughs> ครับ
มาเลย
นี่แหละครับตลาดนัดอ่า
เห็นไหนบ่ว่าหรอบ่คืออยู่คอกเด้อยู่คอกนั่นเพิ่นบ่ขายก็ไว้คอกเฮาโลดเด้
ครับ
บ่ซื้อก็ไว้คอกโลด
อ่านี่นะครับคุยราคากันได้คือเอากันเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศนะครับตลาดนัดโคกระบือนะครับสหายเขิงนะครับ อยู่อำเภอนากลางนะครับบ้านกุกกระสูเก้ากอยนะครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูบ้านเฮานะครับ เมื่อนี้ก็มากันคึกคักนะครับ ผู้ใดคันสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่ตลาดนัดโคกระบือสหายเขิ้งนะครับ มีงัวงามควายงามมาให้ชมกันทุกวันศุกร์นะครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับ ก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ มีงัวมีควายเข้ามากันเยอะแยะนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับ สหายเขิ้งนะครับ เป็นกันมากันทุกวันศุกร์นะครับ <laughs> นี่ครับวันนี้ผมก็ได้มาอ่าถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วนะครับ ว่า บรรยากาศทุกวันศุกร์นะครับก็สิคึกคักกันนะครับนายฮ้อยมาจากหลายพื้นที่นะครับ หลายอำเภออ่าต่างจังหวัดก็มานะครับบ่ว่าจะเป็นอำเภอบ้านผือทางอุดรธานีก็มานะครับ แล้วก็ทางอ่าอำเภอเมืองหนองบัวลำภูกับเขามากันมานะครับ
เอ่อเขียงสุวรรณ
สุวรรณด้วยกันที่ขายตลาดนัดประจำนะครับ
เออ เออแม่น
อ่า
ขาขาขายคือกันขางัวขาควายขาย
ครับวันนี้ได้อีกตัวครับ ได้สองตัวละ อ๋อกำลังซื้อเรื่อยๆนะครับเพิ่นก็มาเอาประจำมาครับ
มาประจำทุกอาทิตย์
ครับผม
มาเบิดครอบครัวทั้งพ่อเฒ่าทั้งแม่เฒ่าเนี่ย
<laughs> ราคาดีนะครับ ตลาดนัดเนี่ยราคาดี
แต่ว่า ลุงตายเขียงเนี่ยลุงตายมันมาผู้เดียวมันบอกเมียมันมานำ
ครับ
มันมาหามาหาหน้า
<laughs> รับประกันราคาดีนะครับที่นี่นะครับ
ครับรับประกันราคาแล้วก็ความปลอดภัย
ครับ
ความปลอดภัยคือเป็นหนึ่งเป็นเลิศ
คือ ครับ
บ่มีปล้นบ่มีจี้บ่มีถึกยา
อ่า
<laughs> อยู่นี่
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ ตลาดนัดโคกระบือนะครับ สหายเขิ้งนะครับ อยู่บ้านกุดกระซูเก้ากอยนะครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เปิดทุกวันศุกร์นะครับท่านผู้ใดสนใจงัวควายราคาดีๆก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับ สหายเขิ้งนะครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ได้มาเยี่ยมชมแล้วก็มาทอดให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันไหมครับวันศุกร์หน้าเนาะสำหรับวันนี้ครับกลับบ้านนะครับ